สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมปังให้ดูจ้า今日嚟整麵包俾大家睇，整呢個誒菠蘿包啊，落啲奶落去啦，มีนมใส่นมเข้าไปครึ่งหนึ่งนะคะ นม ใส่ไม่เยอะนะใส่นิดเดียวจ้า ครึ่งครึ่งห่อนะคะ ใส่ครึ่งไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่ไก่หนึ่งทำนิดเดียวนะทำไม่เยอะนะคะทำไม่เยอะจ้า ใส่น้ำตาลเข้าไป หลายอ่ะตาลนะอย่าแจกใกล้ตาลนะฟองที่ทองเหรอเฮ้ย โอเค 係咁多，係咁多，係咁多，落少少糖，咁啊落少少發酵粉，เราใส่ผงยีนไปนิดนึงนะคะ ใส่ผงยีนไปนะคะ ตีให้เข้ากันก่อน โอเค ทีนี้เราจะใส่ผงยีนไป ประมาณหนึ่งช้อน โอเคนะคะ 等多一陣先啊，等多五分鐘啊，คอยประมาณห้านาทีก่อนนะคะ 等多發酵，等多五分鐘嘅啊，รอประมาณห้านาทีจ้ะมาจ้าหลังจากผ่านไปนะคะ เราจะมาใส่แป้งลงประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แป้งประมาณหนึ่งถ้วยนี้รู้สึกว่ายังไม่พอนะคะ เราใส่เพิ่มไปนิดนึงใส่เพิ่มอีกนิดนึง โอเค กันจะฟองก็ที่โซดาฝันเหรอเฮ้ย เราใส่ผงผงโซดาไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ผงโซดาหนึ่งช้อน ตามด้วยเกลือนิดหน่อย 落蘇打粉少少，落啲鹽少少。โอเค 撈一撈佢先啊。โอเค ใช้มือเลยนะคะ ใช้มือนวดจ้ะ可以用手啦呢度啊。
ใช้มือนวดเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ แป้งประมาณถ้วยครึ่งก็โอเคแล้วนะคะ ประมาณถ้วยพูนๆนั่นแหละ ที่ฝัน อ่า หมิ่นป้าฝันตายคอย ยะอุ่นหมุนสิวๆยะอุ่นนะหมุนสิวๆ โอเคจะเหยากำยังละ โอเคเอาได้ใช่ละ โอเค มาฟองที่เงาเหยาเลยละ เราจะใส่ เนยเข้าไปนะคะ ใส่เนยเข้าไปนิดนึง ใส่เนยเข้าไปนะคะ ใส่เนยเข้าไปหล่อที่เงาเหยาเลย ใช่ก็ใช่เอาเคยฮะหล่อที่ฟองที่เงาเหยาเลย ใส่เนยเข้าไปแล้วก็นวดแป้งนะคะ นวดนะคะ นวดให้เนียนเลยนะคะ ก็มาใช่โอเคอะ นวดแป้งเลยนะคะ 差唔多噶啦。
นวดให้เนียนเลยนะคะ โอเคได้ประมาณนี้นะคะ แป้งก็จะได้ประมาณนี้เราพักไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ก็มาเถง ไปโตตายคอยกระจงจอเยาละเป้าฟันเคยอ่ะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตั้งใจกระจงแก 用保鮮紙包好佢啊ใส่ ใส่ไว้นะคะ ลมจะได้ไม่เข้านะคะ ปูไปฟงหยับอ่ะ โอเค ตั้งแต่คอยกระจง เราประมาณหนึ่งชั่วโมงจ้ะ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า โอล่ามาแล้วจ้าเรามาทำแป้งอีกตัวหนึ่งนะคะ เรามาทำแป้งอีกชั้นหนึ่ง ไข่สองฟองนะคะไข่สองฟอง ใส่เนยเข้าไปนะคะใส่เนย หลอกก็ที่เงาเหยาเราเฮ้ยอ่ะเงาเหยา เงาเหยา ใส่เนยเข้าไปนะคะเนย ใส่เนยเข้าไป ไข่แดงเราเอาเฉพาะไข่แดงแจงให้ออยตานหวงก็แจ้อ่ะ ตานปะจอมอวยแก โอเคเราเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ เอาเฉพาะไข่แดงสองฟอง จะเอาไอ้ตาลหวงก็แจ๊ ตาลปะจำอวยแก โอเคเหลืองแจะ เจ๋งยงเคย 整溶佢啊！ทำให้ละลายเข้ากันนะคะ จากนั้นเราใส่น้ำตาล ตรงที่ทองเหรอเฮ้ย โอเค น้ำตาลประมาณนี้นะคะ ใส่วานิลาเหรอเหรอที่ทองเหรอเฮ้ยเหรอวานิลาเหรอเฮ้ย แต่คอยเหลืองโกยแล้วโอเค ซิวซิวยิ้ม ใส่เกลือนิดนึง ตามด้วยผงโซดาก็มาหลอกโซดาฟันซิวๆโซดาฟันเลย โอเค เข้าโอเค อันนี้เป็นตัวนอกนะแป้งตัวนอกนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่แป้งลงไป เอาครึ่งถ้วยก่อนนะคะปูนอุ่นจกยาว มันโลใหม่ยะไฉ ทำให้เข้ากันนะคะ ใส่แป้งนิดนึง จะหล่อซิวๆฟัน โอเค โอเคกันเสียงหาละ จะหลอกซิซิวฟัน ใส่แป้งก็ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ทำให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะ ขอ ขอล้างมือแป๊บหนึ่งใส่เสาสินะ โอเค ใส่เสาสิ ก็มาหยงโปซินจี ใช้กระดาษเอ่อใช้พลาสติกนะคะ ใช้พลาสติก ใส่เข้าไป โอเค ขึงนะคะ ขึงนะคะ ก็มาใช่ใช่เชิงเย่งเลยอ่ะ ก็มากำเยงและเจ๋งตั้งโต๊ะปูนกระจงแกฮะเราคอยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เก็บไปอย่างนี้แล้วค่ะ เก็บไปอย่างนี้นะคะ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาเจอกันจ้า มาจ้า หลังจากเราพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ มาเกาใส่จงลา เกาใส่ก็จงลา โอเค เร่งที่ฟันเจเลย โอเคนะคะ แป้งขนมปังของเราก็ เราจะทำเป็นยาวๆ เป็นช่อง เอ่อ เป็น ยาวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดตัวแป้ง โอเค ไม่รู้จะได้กี่ชิ้นนะคะ อาจจะทำไม่หมดนะคะ จึงยืนเย็นค่ะ ไล่ลมก่อนนะคะไล่ลมก่อนนะคะ ทำมาคลึงให้มันออกกลมๆ เจ๊งยืนเคยอ่ะ ทำให้ออกกลมๆนะคะ ทำให้ออกกลมๆแล้วก็วางไว้นะคะโอเคนะคะหนึ่งลูกแล้วนะคะ ลูกที่สองจ้ะ คลึงนะคะคลึงแป้งนะคะ คลึงให้มันออกกลมๆ เจ๊งยืนเคยอ่ะ โอเค ได้แล้วสองลูก ทำไปเรื่อยๆนะคะ ได้กี่ลูกเนี่ย เดี๋ยวดูเราเดี๋ยวต้องดูไส้ก่อนนะคะ ค่อยๆคลึงนะคะคลึงเบาๆนะคะอย่าคลึงแรงนะคะ ใส่ใส่เหล็กอ่า โอเค เราก็จะทำลูกเล็กหน่อยนะคะ คลึงให้มันออกกลมๆยืนนะมาฟองให้เคย จะทำได้ประมาณสักแปดลูกนะมั้ง เดี๋ยวดูก่อน แป้งไม่ได้ชั่งไม่ได้อะไรนะคะ โอเค จะทำทั้งหมดหกลูกพอนะคะ 我整六粒就夠啦，整六粒，整六粒 OK。ทำหกลูกพอ โอเคนะคะทำหกลูกแค่นั้นเองนะคะทำไม่เยอะนะคะ โอเคคลึงแป้งได้แล้วประมาณนี้นะคะ โอเคทำแล้วหกลูกนะคะ โอเคเราจะมาทำตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวด้านบนนะคะ โอเคใส่พลาสติกเอาไว้用保鮮紙放落去啊！我哋整呢個ทำให้เรากลมๆก่อนนะคะ整整圓形佢先啊！整圓形之後咧就整扁佢。ทำให้ออกแบนๆนะคะ โอเค ทำให้ออกแบนๆแล้วทีนี้เราก็ใส่ลงไปเลย เราใส่ลงไปในตัวแป้งแบบนี้นะคะ คลึงๆทำแบนๆนะคะ 壓扁佢，整扁佢啊，整放呢個。โอเค ไปจบละ โอเค โอเค ใส่เข้าไป อีกสองตัว โอเค เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ โอเค ทำกลมๆ ทีนี้เราก็ทำให้มันแบนออกแบนๆ เราจะวางไว้กับ เราจะวางไว้ด้านบนกับตัวแป้งตัวขนมปังนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย เก็บของก่อนนะคะ ขอล้างมือแป๊บหนึ่ง ใส่เสาที่หน้าตากะ 跟住咧，我哋有咁樣啦，嗰咧界一界佢啊，ก็จะมาตัดให้มันเป็นรูปทรงนะคะ ตัดให้มันเป็นรูปทรงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอบ อบประมาณ ร้อยแปดสิบ องศา อบประมาณ ยี่สิบ นาทีจ้า โอเค ร้อยกกละ 一百八十度焗大概二十分鐘啊。โอเค首先我哋搽蛋先啊，搽蛋同埋奶先。เราจะมาทาตัวนี้นะก่อนนะคะ เราจะมาทาไข่ก่อนจ้า ทาไข่กับ ทาไข่กับนมก่อนนะคะโอเค ทาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทำการอบจ้ะ โอเค มาจ้า ขนมปังของเราก็จะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ รอเวลาแป๊บหนึ่งจ้ะ รอเวลาไม่กี่ ไม่กี่วินะคะ ก็มา仲有幾秒啊就完成噶啦。啊，菠蘿包就完成噶啦吓，大家一陣就攞出嚟俾大家睇。呢個整嚟食噶吓，唔係整嚟賣嘅，整嚟自己食嘅啊。冇度，冇乜嘢，冇稱，冇乜嘢嘅。เราไม่ได้ชั่งแป้ง เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เรากะประมาณเอาเองนะคะ กะประมาณเอาเองเลยจ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูจ้า โอเคจ้าเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่จ้าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า搞掂晒啦，大家菠蘿包搞掂晒啦，整嚟食㗎吓，整嚟食㗎吓，個樣就冇咁靚啦，啊，หน้าตาอาจจะไม่น่าดูไม่น่ารักเท่าไหร่นะคะ ก็ทำกินนะคะทำกินเล่นๆจ้ะโอเคเดี๋ยวรอให้เย็นเดี๋ยวมาชิมให้ดูจ้ะ等到佢凍咗之後先試俾大家睇下。โอเค整嚟食啊，係咁上下噶啦，整你自己食啊，咪要你賣嘅吓。OK，切出嚟俾大家睇下先，試味先啊，試味俾大家睇下先，睇下點樣，จะมาชิมให้ดูนะคะ นี่จ้ะ อืม อร่อย โอเค 唔同啊，唔同嘅嗰啲餐，啊唔同嗰啲麵包鋪啊，咁樣整，但係咧，自己整都係唔錯噶啦嚇，大家個樣就唔算靚噶啦。OK，OK 咋，OK พอกินได้นะคะ โอเคจ้ะ，再見啦，大家，拜拜。